เฮาไปแห่ไปโหวตกัน เฮาไปแห่ไปโหวตกัน สิบเอ็ดมกราคมถึงเวลาแล้วนะ พี่น้องออกมานะ ไปใช้สิทธิ์กันนะ หนึ่งเสียงของท่านนั้นมีค่าเสมอ เลือกคนดีไว้เธออนาคตตำบลเรา อายุครบสิบแปดปีนี้มีสิทธิ์แล้ว ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในตำบลครบหนึ่งปี รับบัตรสองใบพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เลือกคนดีเข้ามานำพาบ้านเมืองเรา โอ้ไปแห่ไปโหวตกัน วันเลือกตั้งมาครั้งหนึ่ง อย่าปล่อยให้พลาดไป โอ้หนึ่งเสียงของเรามีความหมาย จับมือไว้ชวนกันไปใช้ สิทธิ์ พร้อมกัน สิบเอ็ดมกราคมนี้นัดกันที่คูหาไปใช้สิทธิ์นำพา เพื่อให้บ้านเราพัฒนาหนึ่งเสียงของท่านนั้นมีค่าเสมอ
เชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.
เลือกคนดีไว้เธออนาคตตำบลเรา
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.
ปีนี้มีสิทธิ์แล้วชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในตำบลครบหนึ่งปี
และนายกอบต. ในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา
แม่พี่น้องลุง
แปด นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ เตรียมบัตรประชาชน ตรวจสอบสิทธิ์ เข้าคูหากากบาท เลือกสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.
อย่าปล่อยให้พลาด
ร่วมเป็นหนึ่งพลังที่ขับเคลื่อนประชาธิปไตยในท้องถิ่น
เรามี
สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
ชวนกันไป ใช้ สิทธิ์ พร้อมกัน